รายงานการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอน ครั้งที่หนึ่ง นางสาวปวีธิดาสุพร ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รายงานการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ใช้รูปแบบเทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย คุณภาพของผู้เรียนแผนภูมิเปรียบเทียบผลการเรียนของนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามร้อยสี่ คน มีนักเรียนได้เกรดศูนย์ จำนวน สิบเอ็ด คน หนึ่งจุดสาม การสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนใบงาน ใบความรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและสนใจบทเรียนมากขึ้น มีการสร้างแหล่งเรียนรู้แบบออนไลน์ ช่องทาง Facebook เป็นสื่อรูปแบบภาพนิ่ง ช่องทาง YouTube เป็นคลิปวิดีโอการสอน และสรุปเนื้อหาบทเรียน หนึ่งจุดสี่ การวัดและการประเมินผล มีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย จากกิจกรรมในห้องเรียนทั้งกิจกรรมเดี่ยวและกิจกรรมกลุ่มมีการสอบเก็บคะแนนแบบระบบออนไลน์และออนไซต์ในห้องเรียน และจัดทำผลการวัดและประเมินผลเป็นคะแนนด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมโฮมรูมให้ความรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และหมั่นทำความสะอาดห้องเรียนให้น่าอยู่เสมอ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองและเยี่ยมบ้านแบบออนไลน์ เพื่อติดตามพฤติกรรมและดูแลนักเรียนให้ดีขึ้น สำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนแบบรายบุคคลที่ติดศูนย์รมสทั้งทางไลน์และในห้องเรียน จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ครอบครัวมีรายได้น้อย สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การสำรวจและคัดกรองนักเรียนรายบุคคล จัดทำป้ายนิเทศ นักเรียนต้นแบบด้านการเรียนดี และบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรม ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง มีการเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี และเสวนาวิชาการ เรื่องสิทธิประโยชน์อันพึงมีพึงได้ของลูกจ้างส่วนราชการ และผู้รับบำเหน็จรายเดือน English Fish Camp for Teacher การอบรมพัฒนาครูหลักสูตรครูไทย สี่จุดศูนย์ สู่การจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning การอบรมอ่านทำนองเสนาะจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี การอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านการบริหารจัดการงบประมาณโรงเรียน การอบรมออนไลน์การจัดการวิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระดับสถานศึกษา การพัฒนาวิชาชีพ มีการจัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการอ่านจับใจความของนักเรียน รายงานการปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ วินัย ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย คุณธรรม จริยธรรม เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ มีจิตอาสา จิตบริการช่วยผู้อื่นด้วยความเต็มใจ จรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ